ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC โกเซมฟาร์มทุกท่านนะครับ หลังจากที่ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับโครงการฝากเลี้ยงของโกเซมฟาร์มแล้วก็ระบบทำประกันของโกเซมฟาร์มไปนะครับ ก็ได้รับความสนอกสนใจของเพื่อนๆสมาชิกชาวไก่ชนนะครับ วันนี้เจอคำถามที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับคำถามมีอยู่ว่าถ้าเราซื้อลูกไก่จากคนที่เอาไปฝากผสมพ่อพันธุ์โกเซมฟาร์ม เราสามารถทำประกันและฝากเลี้ยงได้ไหมครับ เราแยกเป็น choice ๆก่อนนะครับ ถ้าเราไปซื้อลูกไก่ต่อจากคนที่เอาแม่พันธุ์มาฝากผสมพ่อพันธุ์ในโกเซมฟาร์ม แล้วทำประกันไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่ได้ซื้อไก่จากทางฟาร์มโดยตรงนะครับ ระบบทำประกันเนี่ยเราต้องซื้อไก่จากทางฟาร์มโดยตรง ทางฟาร์มคิดมาตรการนี้ขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่อยากแบ่งไก่ของโกเซมฟาร์มแล้วไม่มีสถานที่เลี้ยงสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเลี้ยงแต่อยากแบ่งไก่ของโกเซมฟาร์มสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานในการอนุบาลไก่อยากให้ไก่โตโดยให้ทางฟาร์มเป็นคนดูแลให้เราจึงคิดระบบทำประกันขึ้นมาเพื่อป้องกันความเสียหาย อย่างเช่นถ้าท่านแบ่งไป หนึ่งแสน แล้วไก่เกิดเสียชีวิตป่วยเสียชีวิตท่านก็จะได้คืนเต็มจำนวน หนึ่งแสน ท่านแบ่งไป ห้าหมื่น แบ่งไป สามหมื่น แล้วท่านทำประกันภายในหนึ่งปีถ้าเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตท่านก็จะได้คืน ห้าหมื่น สามหมื่น เต็มจำนวนนะครับแต่ถ้าท่านไปแบ่งลูกไก่จากคนอื่นไปแบ่งจากลูกไก่จากคนที่นำมาฝากผสมแล้วแบ่งต่อจากเขาอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้โดยตรงทางฟาร์มเนี่ยไม่สามารถทำประกันได้นะครับแต่สามารถฝากเลี้ยงได้อ่าเข้าใจไหมครับท่านไปแบ่งลูกไก่ต่อจากคนที่เอาแม่พันธุ์มาฝากผสมพ่อพันธุ์ในฟาร์มเนี่ยท่านไปแบ่งลูกไก่มาเนี่ยแล้วท่านจะไม่มีที่เลี้ยงหรือว่าไม่ไว้ใจคนเลี้ยงที่บ้านจะให้ทางฟาร์มเลี้ยงให้ทางฟาร์มยินดีครับฝากเลี้ยงได้ก็เท่าเท่ามาตรฐานคนอื่นเลยคือหนึ่งตัวต่อหนึ่งล็อกหนึ่งตัวต่อหนึ่งล็อก หนึ่งพันห้าร้อย ต่อเดือนต่อล็อกครับถ้าสองตัวก็เหมือนคู่หนึ่งล่ะสองตัวหรือหนึ่งคู่หนึ่งคู่ต่อเดือนเนี่ย สองพัน ต่อเดือนต่อล็อกเข้าใจไหมครับแต่ระบบฝากเลี้ยงเนี่ยที่เราป้องกันคือต้องเป็นไก่ที่เกิดในฟาร์มต้องเป็นไก่ที่อยู่ในฟาร์มเท่านั้นเราไม่รับไก่ที่มาจากข้างนอกแล้วเอามาฝากเลี้ยงเพราะเราป้องกันเรื่องโรคเรื่องโรคระบาดซึ่งเป็นสิ่งที่ตระหนักอย่างมากเป็นสิ่งที่ต้องป้องกันตระหนัก อย่างมากนะครับ เพราะว่า มูลค่า มูลค่าของฟาร์มมันมันมากมายนะครับ มันมากมายนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่า คำตอบนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ